สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด สาวโดนแม่ทิ้งตอนเด็กหอบเงินหนีไปกับชายอื่น แต่เจออีกทีตอนโตต้องตอบแทนบุญคุณไหม เรียกได้ว่าเป็นประเด็นความกตัญญูมักเป็นที่ถกเถียงของสังคมไทยมาอย่างยาวนาน อาจเป็นเพราะความแตกต่างของช่วงวัย ความเชื่อและมุมมอง จึงทำให้เกิดการถกเถียง หากบิดามารดาไม่ได้เลี้ยงดูบุตร บุตรจำเป็นต้องตอบแทนบุญคุณหรือไม่โดยสาวคนหนึ่งได้ตั้งกระทู้ในพันทิปปรึกษาปัญหาครอบครัว โดยเผยว่าคุณย่าเล่าให้ฟังว่าแม่ผู้ให้กำเนิดของเธอได้ทอดทิ้งเธอไปตั้งแต่อายุไม่ถึงหนึ่งขวบ ซึ่งตอนนั้นพ่อทำงานต่างประเทศและส่งเงินมาให้ครอบครัวทุกเดือน แต่แม่กลับหอบเงินที่พ่อส่งมาให้และหนีไปกับชายอื่นที่เป็นญาติฝั่งพ่อ เมื่อเธอเติบโตขึ้นเข้าสู่ช่วงวัยมัธยม เธอเพิ่งได้รู้จักกับแม่ตนเอง เคยเจอกันบ้างและแม่เคยให้ค่าขนม สี่ถึงห้า ครั้งทั้งนี้เธอไม่ได้รู้สึกผูกพันหรือว่ารักแม่เลย ตอนนั้นแค่รับเงินมาเพราะแม่ให้ ซึ่งหลังจากวันนั้นพวกเธอก็ไม่ได้เจอกันเลย เหมือนต่างคนต่างอยู่ โดยแม่แท้ๆมีครอบครัวใหม่แล้ว แต่ไม่ได้ทำงานกันทั้งสามีภรรยา ซึ่งหลังจากแม่ทิ้งไปพ่อก็กลับมาเลี้ยงดูเธอและมีครอบครัวใหม่เช่นกัน เธออาศัยอยู่กับพ่อและแม่เลี้ยง ซึ่งแม่เลี้ยงเป็นฝ่ายดูแลเธอมาเสมอ แต่ทว่าญาติฝั่งพ่อไม่ชอบแม่เลี้ยงเท่าไหร่นักพอถึงช่วงที่แม่อายุเพิ่มขึ้น แม่เริ่มเข้าหาเธอ ซึ่งเธอไม่รู้จุดประสงค์ของแม่ เพราะต่างฝ่ายต่างใช้ชีวิตของตนเองแล้ว แต่ญาติญาติได้บอกให้เธอซาบซึ้งบุญคุณ โดยให้เหตุผลว่าแม่คลอดเธอมา สิ่งที่เธออยากปรึกษาคือ เธอต้องตอบแทนบุญคุณแม่แท้ๆไหม ด้านคำแนะนำของชาวเน็ตส่วนใหญ่มองว่าควรรักและตอบแทนคุณคนที่เลี้ยงดูมาจะดีที่สุด แม้แม่แท้ๆจะเป็นฝ่ายคลอดออกมา แต่ก็ได้สละสิทธิ์ความเป็นแม่ไปแล้ว เพราะทอดทิ้งลูกของตนเอง ซึ่งพ่อแม่ที่ถือว่ามีบุญคุณต่อเรานั้น จะต้องให้ความรักและอบรมเลี้ยงดูด้วย ไม่ใช่แค่คลอดแล้วทิ้งขว้าง ดังนั้นเลือกตอบแทนคนที่เลี้ยงดูมานั้นดีที่สุดแล้ว แต่หากเจ้าของกระทู้ไม่สบายใจจริงๆ ก็ตอบแทนแม่เท่าที่ใจอยากให้ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ